วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสัก ไปส่งน้ำพระณวันสงกรานต์กันเอ่ย ตอนบ่ายเราเริ่มกีฬาเล่นมอนซ่อนผ้าเล่นสบากันเอ่ย
ครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีครับ
บผมสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ
ครับผม
ผมไม่ได้ทำอะไรอยู่ครับวันนี้
วันนี้เราน่าจะมีกะเพราไก่นะกะเพราไก่แล้วก็รสชาติดีมากครับรสเด็ด
โอ้
เราทำเป็นประจำทุกปี
นี่ครับทำทำทำไปไหนครับพี่เจี๊ยบครับ
นะครับ ครับ อย่างไรนะครับ
อันนี้ทำไปไหนครับเนี่ย
ก็เราก็ไปแจกประชาชนทั่วไปที่เราไปเล่นน้ำแล้วก็หิวนะครับ เราก็จะแจกเขาเพื่อเป็นทานในแต่ละปีนะขึ้นปีใหม่เราก็จะมีการทำแบบนี้ครับ
อ๋อ อันนี้อยู่ที่ไหนครับพี่เจี๊ยบครับที่ไหนเนี่ย
แจกน้ำ เราอยู่ที่สแกงามครับเลียบด่วนสแกงาม
เตรียมสแกงามโอ้บริษัทไหนครับเนี่ย
นะฮะ ใช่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  บริษัทออไพเน็ตเวิร์คครับ เป็นกลุ่มบริษัทครับอ่า
ทำ เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรครับ
เราทำงานรับเหมาเราทำงานรับเหมา
อ๋อ
มีอะไรให้เหมาเราเหมาหมด
อ๋อ โหใจดีใจบุญ
ครับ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 
อันนี้รอบสองเปล่าเนี่ยรอบไหน
อันนี้รอบสองนะครับ รอบแรกหมดไปแล้วครับ
รอบโอ้โห
เดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวเราเราเราต่ออีกรอบ กระทะนี้จะรสเด็ดกว่ากระทะที่แล้วครับ
น่าอร่อยมากเลยครับนี่
ครับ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 
ครับมี
ลองมาชิมนะครับ ลองมาชิมถ้าใครอยู่แถวนี้ก็เชิญเลยนะครับ
โอ้โห นี่อยู่ที่เลียบด่วนสแกงาม
ครับใช่ใช่ใช่
ผ่านไปผ่านมาแวะทานข้าวเล่นน้ำ
อ่าแวะได้เลยได้ครับ
ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่
อ่า
ครับครับครับ
ใจบุญ
เราทำจนถึงวันที่สิบห้าสิบหกนะครับเราแจกอย่างเงี้ย
นี่ โอ้โห
ไม่ได้แจกวันนี้วันแรกนะครับแจก
ถึงวันที่สิบหกเลย วันนี้วันแรกเราก็จะจะแจกจนถึงวันที่สิบหกเลย
โอ้โหสุดยอด
นะครับนะครับ แวะเข้ามาแวะเข้ามา
กระทะแรกอาจจะไม่อร่อย
อ่า
อาจจะอร่อยกว่าหรือยังไงเงี้ยเดี๋ยวก็ปรับปรุงไป
อ่า ครับ
แล้วก็มีช่างเปียกครับนี่ช่างเปียกสวัสดีช่างเปียกครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ช่วยอุดหนุนช่วยมาให้กำลังใจ
วันนี้ช่างเปียกมาร่วมงานด้วยครับวันนี้
อ่า
ครับครับ
ช่างเปียกมาร่วมงานด้วยอูเรียบด่วนสแกงามช่างเปียกมาร่วมงานด้วยนะครับ
เยี่ยมเลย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 
มันเป็นพี่น้องกันเออ
ครับครับครับ
ทางสายเดียวกัน
อันนี้ทุกปีครับ
ครับ
พี่เจี๊ยบทำทุกปีนะครับ
ครับ
สงกรานต์นะครับน้ำข้าวแจกนะครับ
อ่าน้ำเย็นเย็นข้าวร้อนร้อนอ่าเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ปีมงปีใหม่ครับ โอ้โห
นี่ไม่ใช่เชฟกระทะห้างนะ
ไอ้
เราปีละครั้งแต่อร่อยเด็ด อร่อยเด็ดจริงๆ
ลงครัวให้ทุกปีอ่า
ข้าวไหม
ขอบคุณนะครับพี่เจี๊ยบขอบคุณคัรับขอบคุณครับผมครับ
คร บครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอ่ยเข้า วัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสัก ไปส่งน้ำพระพระวันสงกรานต์กันเอ่ย ตอนบ่ายเราเริ่มกีฬาเล่นมอนซ่อนผ้าเล่นสบากันเอ่ยทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงกันเอ่ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสักวันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัว